จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดีเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ 1 ธันวาคม 2568 เวลา 8 นาฬิกาที่บริเวณห้องโถงศาลากลางจังหวัดลพบุรีพันเอกเฉลิมเกียรติ ลาดมะโลงรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดลพบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและเจ้าหน้าที่ร่วมทำกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดีเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยร่วมกันร้องเพลงชาติและกล่าวถวายอาลัยน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณจากนั้นได้ร่วมกันกล่าวปฏิญาณตนเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพลงส่งนางฟ้ากลับสวรรค์และร่วมกันสำรวมจิตภาวนาระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นเวลา 93 วินาทีเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณการจัดกิจกรรมในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความจงรักภักดีและความผูกพันของพสกนิกรชาวลพบุรีที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยทุกคนที่เข้าร่วมพิธีต่างน้อมจิตอธิษฐานและตั้งมั่นที่จะดำเนินชีวิตตามรอยพระยุคลบาทและสืบสานพระราชปณิธานในการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อประเทศชาติต่อไปขอขอบคุณภาพข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีสถานีข่าว LopburiBreakingNews TV อัครพลศรีดีรายงานสวัสดีครับ